มันอยู่น้ำข้นโลกก็ได้
ปล่อยมันนะ ปล่อยยัง
เรียบร้อยออกนู่นแหละมันจะออกไงช่อง
เอาตัวน้อยลงมาก็ได้ทำมันขี่บ่ได้เอาลงมาตัวหนึ่งเนี่ยตัวน้อย
แล้วกำลังเฮ็ดอยู่
ตัวน้อยขี่ลงมา
เอาแค่นี้ก็เดี๋ยว
ตัวน้อยลงมา เดี๋ยวตัวใหญ่ให้เอาตัวน้อยลงมาก่อน
กี่ตัวน่ะ
ระวังมือของตัว
โอ้ยตัวนี้
ได้เห็นหมดแล้วนะ
ตัวใหญ่นู่นน่ะ
เดี๋ยวเราให้หัวลงมา
พยานกัดว่าตีตาย
ลงมาแล้ว
สองตัวหรือสามตัวก็ได้แล้ว
เขียว
ว่าที่เห็นมันอีกมันไหลเข้ามาห่วยตัวเดียวมันยาวที่แท้ตีตัวนี้เนาะ
แล้วเดี๋ยวสองสองลงมา
แล้ว คอยฝันว่าผู้ใหญ่ผู้เด็กมาหาผู้ใหญ่เด็กว่าให้ผู้ใหญ่เจียนบัตรทีมาแล้ว
ว่า
ว่าจะไปออกฝั่งที่ผู้ใหญ่ว่า
แล้วสองสองแล้วจับไป
ตัวนี้ตัวไหนตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่
แล้วตัวผี โอ้ย ลาลาไอ้ผีขาวๆล่ะ ว่าตั้งแต่ มีอยู่เป็นห้างกู โยมไม่พองว่าพองบ่ขาหัว จะมีแต่หัว
ทีมงาน
ไปห้างนกนกกับพ่อนก มันอยู่น้ำข้นนกก็ได้
ปล่อยมันนะ ปล่อยยัง
เรียบร้อย
แม่ แม่มันได้ว่าเดี๋ยว
ย่านบ่
ย่านกันแม่นกันตีตายที่ข่อย ย่านมัน อันกำลังอันนี้ปัดขยะว่าขี่หยังว่าสั่นมาทิ้งกันเลย พอมาเบิ่งโน่สั่นตาได้กี่บ่เห็นหงตัวไปหลอกตามา พ่อซองเอาไม้ไปแย่มันสิหาขาปวกน่ะ
อ่า
สิปัดทั้งความสะอาดไม่ขี่มันเต็มนึงนะหมู่นี่ไม่ได้ขี่มัน นี่ก็ปัดปัด
เจอตอนนั้นมันกำลังทำอะไรอยู่
มันก็อยู่ซื่อ
มันได้เกี่ยวกันไหมอะไรไหม
ๆเออ ตัวนั้นพ่อตีตัวนี้เหรอตีนั่นเด้ เสียไข่มันลงมาว่าตีทีมันตาย ที่นี่ก็เลยเอาไม้แย่แย่แล้วมันก็รวยหลายมันโดด มันจีซับดูสิจีซับก็ตี ตีมันตบปุ๊บมันก็แรงถึงคือเก่าที่ตัวนั้นก็รวยรวยมาหากันมันก็เกี่ยวกันหลด มันก็พันกันโอ้มาสองตัวก็เอาเถอะอยู่คนเดียวเรียนออกไปหาหลานที่ก็บ่ปากดูก็ฟังลูกใส่มา
บ้านเลขที่ยายเท่าไหร่
30/1
หมู่
9ยายว่าที่ตีตายที่ <laughs> ย่านมันก็